สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูที่รายการวอลเลย์บอลหญิงรุ่น U18 หรือว่ารุ่นอายุต่ำกว่า 18 ปีชิงแชมป์เอเชียปี 2024 นะครับซึ่งเปิดฉากทำการแข่งขันแล้วในวันแรกคือวันนี้สำหรับการแข่งขันนี้นะครับจัดขึ้นที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพมี2สนามทำการแข่งขันก็คือสนามที่นครปฐม1สนามแล้วก็สนามที่ราชบุรีอีก1สนามนั่นเองนะครับโดยการแข่งขันในวันนี้มีทั้งหมด5คู่นะคุณผู้ชม5คู่ก็คือ10ทีมจะเหลืออีก3ทีมที่ยังไม่ได้มีการแข่งขันในวันนี้ ซึ่งการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียของ U18 ในครั้งนี้นะครับเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด13ทีมโดยแบ่งออกเป็น4สายนะครับก็คือสาย A สาย B สาย C แล้วก็สาย D นั่นเองทีนี้นะครับมาดูตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ทุบกันกระจายเลยนะสำหรับ5คู่นะครับแล้วก็ ตารางคะแนนแล้วเนี่ยนะครับสรุปผลการแข่งขันให้ฟังด้วยรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันในวันที่ 17 มิถุนายน 2567 แอดมินก็จะแจ้งด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับคุณผู้ชมซึ่งทางด้านวอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม A ร่วมกับทีมมาเก๊าแล้วก็ ทีมชาติอุซเบกิสถานนะครับอยู่ร่วมกัน 3 ทีมนี้เดี๋ยวเรามาเทียบในเรื่องของความสูงกัน ต้องบอกเลยว่าในปีนี้นะครับเกาหลี เอเชียกลางอาหรับเนี่ยนะครับมาค่อนข้างดีเลยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยครับ สรุปผลการแข่งขันในทุกคู่ของวันนี้ คู่ระหว่างอินเดียพบกับไต้หวันผลปรากฏ อินเดียแพ้ไต้หวันไป 0-3 เซตด้วยสกอร์ 14-25 12-25 แล้วก็ 9-25 คู่ต่อมาคาซัคสถานพบกับฮ่องกง ผลปรากฏคาซัคสถานเอาชนะฮ่องกงไปได้ 3-2 เซตสู้กันมันมากๆเลยนะครับคู่นี้ด้วยสกอร์ 25-21 25-21 14-25 19-25 แล้วก็ 15-12 แล้วก็คู่ต่อมาครับเป็นเกาหลีใต้พบกับออสเตรเลียผลปรากฏคือเกาหลีใต้เอาชนะออสเตรเลียไปได้ 3-1 เซตด้วยสกอร์ 25-18 21-25 25-13 แล้วก็ 25-18 ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับแมตช์นี้เนี่ยขอชื่นชมเกาหลีใต้เพราะว่าออสเตรเลียค่อนข้างตัวสูงนะแต่ว่าเกาหลีใต้เนี่ยพิชิตได้ แบบดีมากๆเลยนะครับในการเล่นต้องบอกเลยว่าเกาหลีใต้มาดีมากนะครับสำหรับปีนี้ แล้วก็คู่ต่อมาครับเป็นอิหร่านพบกับฟิลิปปินส์ผลปรากฏคืออิหร่านเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-20 25-19 แล้วก็ 25-20 ต้องบอกเลยนะครับสาวอิหร่านทุบหนักพอสมควรเลยนะสำหรับรุ่น U18 นะครับต้องจับตามองทีมนี้ให้ดี แล้วก็คู่ต่อมาครับเป็นคู่ระหว่างอุซเบกิสถานพบกับมาเก๊าผลปรากฏคืออุซเบกิสถานเอาชนะมาเก๊าไปได้ 3-1 เซตด้วยสกอร์ 25-12 15-25 25-7 แล้วก็ 25-21 ต้องบอกเลยอุซเบย์เนี่ยนะครับเล่นค่อนข้างดีเลยทีเดียวแต่ว่ามาเก๊าก็ไม่ยอมแพ้ได้มา1เซตนั่นเองนะ นี่ก็เป็นในส่วนของ ผลการแข่งขันครับสรุปให้ฟังในวันนี้ทุกคู่เลยนะครับ ทีนี้โปรแกรมการแข่งขันในวันที่ 17 มิถุนายน 2567 มีทั้งหมด 5 คู่เช่นเดียวกันดังนี้ครับ คู่แรก 12:30 น.คู่ระหว่างออสเตรเลียพบกับอินเดีย คู่ต่อมาครับเวลา 14 นาฬิกา จีนพบกับคาซัคสถาน คู่ต่อมาครับเวลา 15 นาฬิกาเกาหลีใต้พบกับไต้หวัน คู่ต่อมาครับเวลา 16:30 น.ญี่ปุ่นพบกับอิหร่าน แล้วก็คู่ต่อมาเป็นคู่สุดท้ายของวันที่ 17 มิถุนายนครับ 17:30 น.เป็นทีมชาติไทยพบกับมาเก๊านี่ก็เป็น 5 คู่สำหรับในวันที่ 17 มิถุนายนนั่นเอง เวลากระชั้นชิดในการถ่ายทอดสดนะครับแต่ว่ามี 2 สนามนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ต้องงงเขาแข่งขันกันทันอยู่แล้วนะครับทีนี้มาดูตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง 3 ทีมชาติยังไม่ได้ทำการแข่งขันในวันนี้นะก็คือทีมชาติไทยจีนแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ ส่วน 10 ทีมชาติก็คือ 5 คู่แข่งขันกันในวันนี้ผลตารางคะแนนดังนี้ครับ อิหร่าน แข่ง1แมตช์ชนะ1แมตช์ตอนนี้มี3แต้มครับ ไต้หวันแข่ง1แมตช์ชนะ1แมตช์ตอนนี้มี3แต้มอิหร่านกับไต้หวันเนี่ยนะครับสกอร์พอๆกันเลยเพราะว่าชนะ3-0 เซตนะ แล้วก็ต่อมาเป็นอุซเบกิสถาน แข่ง1แมตช์ชนะ1แมตช์มี3แต้ม เกาหลีใต้แข่ง1แมตช์ชนะ1แมตช์มี3แต้ม สำหรับ อุซเบย์กับเกาหลีใต้ก็ สกอร์พอๆกันเนื่องจากว่าเอาชนะมาได้3-1 เซตนั่นเอง ส่วนคาซัคสถานนะครับแข่ง1แมตช์ชนะ1แมตช์มี2แต้มเนื่องจากว่าคาซัคสถาน ชนะ3-2 เซตนะครับทำให้ได้มา2แต้มแล้วก็ฮ่องกงแพ้คาซัคสถานไปนะครับ2-3 เซตก็เลยได้มา1แต้มซึ่งฮ่องกงนะครับแพ้ไป1แมตช์นะครับแข่ง1แมตช์แพ้1แมตช์แต่ว่าได้มา1แต้มเนื่องจากว่าแพ้2-3 เซตนั่นเอง แล้วก็ต่อมานะครับเป็นมาเก๊าครับ แพ้1นะครับไม่มีแต้มแล้วก็ออสเตรเลียแข่ง1แพ้1ไม่มีแต้มฟิลิปปินส์แข่ง1แพ้1ไม่มีแต้ม อินเดียแข่ง1แพ้1ไม่มีแต้มส่วนไทยจีนญี่ปุ่นยังไม่ได้ทำการแข่งขันในวันนี้ นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับสรุปผลการแข่งขันในวันนี้ตารางคะแนนล่าสุดรวมถึง รายละเอียดเกี่ยวกับโปรแกรมการแข่งขันในวันที่ 17 มิถุนายนนั่นเองครับ ทีนี้ครับคุณผู้ชมมาดู รายละเอียดเกี่ยวกับการเทียบส่วนสูงนะครับ ซึ่งเราโฟกัสไปที่กลุ่ม A ก็จะประกอบไปด้วยทีมชาติไทยมาเก๊าแล้วก็ทีมชาติอุซเบกิสถานนะครับ โดยทีมชาติไทยนะครับแอดมินไล่เป็นหมายเลขก็แล้วกันนะครับ บีหลังหมายเลข1น้องสสิการเนี่ยนะครับสูง181เซนติเมตรส่วนตัวรับอิสระหรือว่าลิเบโรนะครับน้องปริตาเนี่ยสูง164เซนติเมตรนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเบอร์5ตำแหน่ง middle block นะครับหรือว่าบอลเร็วเนี่ยน้อง ณัฐลิกาวสารน้องคนนี้สูง182เซนติเมตรนะ แล้วก็ ตำแหน่งหัวเสา น้องสุภาวดีพันวิไลหรือว่าน้องแคบหมูนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับแคบหมูสูง188นะครับแต่ว่าในใบที่ส่งแข่งขันนะครับสูง185นะ แล้วก็ต่อมานะครับตำแหน่งเซตเตอร์เป็นทางด้านน้อง กนกวันเตียนสิงห์นะครับเบอร์7สูง169เซนติเมตรแล้วก็ต่อมานะครับเป็น MB หรือว่าบอลเร็วนะครับเป็นน้องสศิวิมลจงจิตสูง186เซนติเมตร แล้วก็ต่อมาครับตำแหน่งหัวเสานะครับ เป็นทางด้านน้อง ฐานิตาเอี่ยมละออหมายเลข9นะครับสูง169เซนติเมตร ต่อมาเป็นตำแหน่งบอลเร็วหรือว่า MB เช่นเดียวกันคือน้องสศิธรนะครับ สูง180เซนติเมตรนะครับซึ่งเป็นกัปตันทีมด้วยนะแล้วก็ต่อมาครับเบอร์11เป็นหัวเสาน้องอาทิตยาแก้วนอกสูง178เซนติเมตร ต่อมาครับ เบอร์12เป็นบีหลังนะครับน้องณภัสสรพุ่มดินหรือว่าน้องปายครับ ในใบที่ส่งแข่งขันเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสูง190นะครับแต่ว่าน้องปายเนี่ยเท่าที่เราทราบกันดีคือสูง192เซนนะแล้วก็ต่อมาเบอร์13นะครับเป็นหัวเสา น้อง วิสรุตาเสงนานะครับสูง180เซนติเมตรแล้วก็น้องคนสุดท้ายนะครับเบอร์16เป็นตำแหน่งเซตเตอร์น้องกรกนกชาบำเหน็จนะครับสูง170เซนติเมตรนี่คือรายชื่อตำแหน่งแล้วก็ความสูงของวอลเลย์บอลหญิงรุ่น U18 ทีมชาติไทยนั่นเองทีนี้เรามาดูนะครับความสูงของ U18 ทีมมาเก๊ากันครับ แอดมินขอบอกแค่ ตำแหน่งเบอร์แล้วก็ความสูงนะครับ เบอร์ 2 ตำแหน่งบอลเร็วสูง 174 เซนติเมตร เบอร์ 3 ตำแหน่งบีหลังสูง 163 เซนติเมตร เบอร์ 4 ตำแหน่งหัวเสาสูง 169 เซนติเมตร เบอร์ 5 ตำแหน่งหัวเสาสูง 163 เซนติเมตร เบอร์ 9 ตำแหน่งหัวเสาสูง 161 เซนติเมตร เบอร์ 11 ตำแหน่งหัวเสาสูง 164 เซนติเมตร แล้วก็เบอร์ 12 ตำแหน่งตัวรับอิสระสูง 160 เซนติเมตร เบอร์ 14 ตำแหน่งบอลเร็วสูง 173 เซนติเมตร เบอร์ 15 ตำแหน่งเซตเตอร์สูง 158 เซนติเมตร เบอร์ 18 บีหลังสูง 161 เซนติเมตร เบอร์ 19 บอลเร็วสูง 173 เซนติเมตร แล้วก็เบอร์ 20 ตำแหน่งเซตเตอร์สูง 163 เซนติเมตร สูงที่สุดของมาเก๊าก็คือ 174 เซนติเมตร ผู้เล่นตำแหน่งบอลเร็วครับ นี่ก็เป็นทีมชาติมาเก๊าความสูงแล้วก็ตำแหน่งครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ชัดว่าความสูงนะครับค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเอามาเทียบกับทีมชาติไทยทีมชาติไทยสูงกว่าเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับอันนี้คือข้อได้เปรียบของทีมชาติไทยถ้าเจอกับมาเก๊าในวันที่ 17 มิถุนายนนี้นั่นเองครับ ส่วนอีกทีมนึงนะครับเรามาเทียบความสูงกันก็คือทีมอุซเบกิสถานครับ อุซเบกิสถาน เบอร์ 1นะครับเป็นกัปตันทีมตำแหน่งบอลเร็วสูง 178 เซนติเมตรเบอร์ 2 ตำแหน่งบีหลัง สูง 165 เซนติเมตร เบอร์ 3 ตำแหน่งบอลเร็วสูง 178 เซนติเมตร เบอร์ 5 ตำแหน่งบีหลังสูง 170 เซนติเมตร เบอร์ 6 ตำแหน่งบอลเร็วสูง 180 เซนติเมตร เบอร์ 7 ตำแหน่งหัวเสาสูง 170 เซนติเมตร เบอร์ 8 ตำแหน่งบอลเร็วสูง 180 เซนติเมตร เบอร์ 9 ตำแหน่งเซตเตอร์สูง 160 เซนติเมตร เบอร์ 10 ตำแหน่งหัวเสาสูง 170 เซนติเมตร เบอร์ 11 ตำแหน่งหัวเสาสูง 163 เซนติเมตร เบอร์ 12 ตำแหน่งเซตเตอร์สูง 170 เซนติเมตร แล้วก็เบอร์ 13 ครับ ตัวรับอิสระหรือว่าริเบโรสูง 170 เซนติเมตร นี่ก็คือ ตำแหน่งแล้วก็ความสูงของทีมชาติอุซเบกิสถาน U18 นั่นเองครับ จะเห็นได้ชัดว่า ทีมชาติอุซเบกิสถานรุ่น U18 มีความสูงที่สุดเนี่ยก็คือ 180 เซนติเมตรก็จะเป็นตำแหน่งบอลเร็วนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเอามาเปรียบเทียบกับทีมชาติไทยก็ยังมีความสูงน้อยกว่าทีมชาติไทยแล้วก็ทีมชาติไทยก็ได้เปรียบความสูงในรุ่นนี้ด้วยนั่นเองครับต้องบอกเลยว่ารุ่น U18 ทีมชาติไทย ถ้าเกิดว่าเราเทียบระดับเอเชียเนี่ยก็คือเป็นทีมหลักๆเลยนะที่มีความสูงที่โดดเด่นนั่นเองนะถ้าเราเอามาเทียบแล้วเนี่ยนะครับมีจีนนะครับที่สูงแบบคัดกันมาแบบสูงๆจริงๆเนี่ยแอดมินนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนญี่ปุ่นเท่าที่แอดมินนะครับได้สืบมาเนี่ยก็คือความสูงเขาน้อยกว่าทีมชาติไทยอีกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว จะลงรายละเอียดให้ดูกับจีนแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยนะครับในคลิปถัดไปนะนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับแอดมินเอามาเทียบเคียงความสูงแล้วนะครับสำหรับ ทางด้านอุซเบกิสถานแล้วก็มาเก๊าซึ่งที่เทียบเนี่ยเพราะว่าอยู่ทีม กลุ่ม A ร่วมกับเรานั่นเองนะเพราะฉะนั้นมันต้องแข่งขันกันถ้าเกิดว่าเรามองข้อเปรียบเทียบแล้วก็ข้อได้เปรียบทีมชาติไทยได้เปรียบความสูงในการแข่งขันในครั้งนี้แน่นอนนะครับสำหรับรุ่น U18 ทีมชาติไทยเพราะว่าน้องๆกลุ่มนี้นะครับรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างมีความสูงที่โดดเด่นแล้วก็หลายๆคนนะครับที่แฟนลูกยางมองว่า น้องๆกลุ่มนี้นะครับจะเป็น กำลังหลักสำคัญให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ต่อไปในอนาคตนั่นเองครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ